อ้าวสวัสดีครับพบกับรายการ อาร์ พี จี ที่ผมฟราวันนี้มาอยู่กับเกม Minecraft นะครับผมจะมาเล่นเกม เอ้ยผมจะมาเล่น Legendary Steam นะ หลังจาก ไอ้ นี่ต้องเข้าใจผมนะฮะช่วยช่วยกัน subscribe นะครับเพราะว่าตอนนี้ ถ้าผมชักจะไม่จะทำคลิปไม่ได้ฮะถามไม่ต้องถามเพราะอะไรนะ ผมเอาตา บอกคือปกติถ้าไอ้พวก พวกอะไรพวกถ้า มันจะมีแบบมันน่าจะมีบางเครื่องนะ ที่ว่ามันจะมีรูเสียบ เอาไว้สำหรับหูฟัง ส่วนอีกรูนึงก็เอาไว้สำหรับ สำหรับไมค์ไว้พูดอะไรเงี้ยฮะ มันน่าจะมีมั้ง ถ้าไม่มีก็ไม่รู้อะ เพราะว่า ผมต้องจ่อพูดอะแล้วเขาบอกว่าสายตาถ้าเราเราจ่อแบบใกล้ขนาดเนี้ยสายตาเราจะเสีย ใช่ถูกแล้ว แล้วผมก็จ่ออยู่เนี่ย ผมก็มองก็ช่วยกันบ้างเถอะ ผมแสบตา ต้องหลีหลีตานะเอาเปิดมาผมรอเลยเอาแล้วไอ้นี่มาจากไหนเนี่ย ไอ้ถามว่าไอ้นี่มันคืออะไรนะฮะ ลองไปดูลองลองย้อนคลิป ลองไปย้อนคลิปที่แล้วนะฮะ ที่ผมเขียน <gasps> อะไรวะตะเกียเนี่ยฮะ แล้วรูนี่มันอะไรวะ โอ้ช่างมัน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  Legendary item เอา What the fuck อ่าขอใช้เวลาทิ้งขยะแป๊บหนึ่งนะฮะแสบตาด้วย อ่าโอเคนะฮะ Jeet Instinct of India เหรอ อะไรวะ แล้วนี่อะไร แซนเซโก อะไรผมงงนะเนี่ย เอ้า อะไรมันวะเนี่ย อ๋อ ผมมาเกิดในนี้ครับ แล้วก็โดของไปแล้ว อ่า ผมจะอ่านเนื้อเรื่องให้นะฮะ ก็คือว่านี่คือบ้านของ <coughs> นี่คือบ้านของดิเชนเฮานะฮะ แต่ว่ารู้สึกว่าไอ้ไอ้ประตูเนี้ยมันล็อก ต้องหาทางเข้าไป เพื่ออนาคตเหรอ เอ้ย ฟอร์จูน โอสตา โน้ตคุณต้องขุดอลาว ต้องขุดแถวนี้เพื่อเพื่อหาทางเข้า ก็ว่าอยู่ทางเข้าอยู่ไหนอยู่นี่ โอ้ แล้วนี่มันคืออะไรวะฮะ อ๋อ เริ่มเล่นตรงเนี้ย อะไรวะงงแล้วนะนี่งงว่ะ Keep going Keep going มันเป็นเพลงไม่ใช่เหรอ ลองเดี๋ยวเรา เอ้ยมันช่างมันเถอะ Go straight forward อ๋อ จุดเริ่มจุดเกิดคือตรงนี้ครับ ยังไงวะ อ๋อ จุดเกิดตรงนี้แหละถูกแล้ว เดี๋ยวผมอ่านไอ้นี่ให้นะฮะ อ่ะ โอ้สตาร์คุณต้องเล่นในโหมด peaceful Mister นิบนิบ map created by Mister นิบนิบนะ ห้ามโกง have fun Mister เรเกอร์ good luck ไม่ต้องความไม่ต้อง good luck แต่ว่าคุณห้าม แต่ว่านายห้ามตายนะ ทุเรศมากเลยว่ะไอ้บันไล เออ ทุเรศที มันบอกให้ go up มันนานจังเลยวะฮะ นอนพักสายตาแป๊บ ไม่ต้องแล้ว ถึงแล้ว อุ้ยกระโดดอย่างนี้นุบๆ ใครๆก็เล่นได้ เฮ้ย แหวก โอ้ย อ่า โอเคมาละ กลับมาละ กลับมาละวืบ รู้สึกมันงงมันนุบนุบมาก มันอ่อนมาก ไปไปไปวิ่งกลับบ้าน วิ่งกลับบ้าน วิ่งกลับบ้าน โอ้ย มันเล่นยังไง มันว้างงนะเนี่ย แล้วเราไปกดเข้าที่ขุดทำไมวะเนี่ย ช่างหัวมันแล้วที่ขุดคืออะไรวะเนี่ย อ่า เราอ่านไปแล้วตะกี้นี้ เข้าไปแล้วนะฮะ อะไรอ่ะ อะไรวะงง อ๋อ เมื่อคุณจะได้คุณวิ่งไปไปในนี้เหรอ Thanks for you are a two Shark ชาชา ชาร์กเยนาเลกาเหรอ อะไรวะ มีแค่นี้เองเหรอ ทำอะไรได้วะเนี่ยฮะ อู้ทำอะไรไม่ได้เลยนะฮะ อ่า ผมขอจบ ขอจบ ผมขอจบแบบนุบนุบกากากเพียงเท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ แสบตาโว้ย แสบตา โอ้ย โปรด subscribe ตาม ตามคลิปมาด้วย ครับอี อี